สวัสดีครับวันนี้โทริอยู่ที่ฟาร์มลุงแม็กอีกแล้วโทริมาจะมาขี่ม้ากับพี่มิกกับพี่ไมค์ ทุกคนโทริมาขี่ฟาร์มลุงแม็ก ขี่ม้าฟาร์มลุงแม็กแล้วนะครับวันนี้โทริมาขี่กับพี่มิกกับพี่ไมค์อาจจะมีพ่อด้วยก็ได้ที่ เดี๋ยวตามโทริไปในฟาร์มกันเลยนะครับนั่นไง พ่อตัวนี้ชื่อทำสัตว์นะพ่อ ทำสัตว์ช้าๆ เพราะทำสัตว์มันเดินช้า
เจ้ารับทึบมาเปล่า รับทึบ
ถ่ายพ่อดูได้ลูกถ่ายดู ต้องดังด้วย
กาแฟก็ได้ลูก <laughs> ยิ้มหน่อยโทริ วันนี้ขี่ม้ากับพ่อเป็นไงบ้างคะ
สนุก
แล้วไงอีก
สนุก
ขี่คนเดียวกับขี่พ่อสองคนอันไหนเจ๋งกว่า
ขี่กับพ่อสองคน ลุง
ถ้าอยากมาขี่ม้าแบบเนี้ยต้องมาที่ไหนครับ
กับลุงแม็ก
ฟาร์มลุงแม็กฟาร์มลุงแม็กอยู่ที่ไหน
เมืองกาญ
อยู่เมืองกาญ
ถ้าเกิดไม่อยากเสียเงินก็ไม่ต้องเสียเงินได้ ถ้าใครอ่ะอยาก อยากมาขี่ม้าที่นี่ คันละ หกร้อยห้าบาท พันหกร้อยห้าบาท ถ้าใครอยากมาขี่ม้าที่นี่ค่า ค่าคอร์สชั่วโมงละหนึ่งพันบาท สิบชั่วโมง เจ็ดพันห้าร้อยบาท ถ้าใครอยากขี่ เดี๋ยวตัวนี้ให้เบอร์ ให้นะทุกคน เลย ฟัง ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งช่องโทริพานั่งรถไฟด้วยนะคะบ๊ายบาย